สวัสดีค่ะ คลิปนี้แพรวจะพาทำ ขนมปังอบกรอบหน้าพริกเผาหมูหยองนะคะทำแบบนี้กรอบดีกรอบนานกรอบอร่อย สูตรนี้เด็ดมากๆรับรองอร่อยแน่นอนค่ะทำกินทำขายได้เลยนะคะ พริกเผาเยิ้มๆเยอะๆแบบนี้ หมูหยองเน้นๆแบบนี้เลยค่ะกรอบกริบแบบนี้เลยเก็บได้นานเป็นเดือนโดยที่ไม่เน่าไม่เสียนะคะทำกินทำขายได้เลยค่ะส่วนผสมเคล็ดลับวิธีการทำมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเราจะมาเตรียมในส่วนของขนมปังก่อนนะคะขนมปังวันนี้แพรสั่งออนไลน์มาค่ะใน Shopee Lazada มีขายนะคะ ขนมปังกะโหลกจิ๋วหนาหกมิลนะคะ มันมีหลายขนาดค่ะหนามากหนาน้อย เลือกเอาตามชอบได้เลยค่ะ นำมาเรียงใส่ถาด เดี๋ยวเราจะนำไปตากแดดให้แห้งดีก่อนนะคะเคล็ดลับทำให้ขนมปังของเรากรอบอร่อย เก็บได้นานค่ะ พอเราเรียงขนมปังใส่ถาดเสร็จเรียบร้อยจากนั้นให้นำไปตากแดดประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงหรือจนกว่าขนมปังของเราจะแห้งสนิทดีนะคะเคล็ดลับทำให้ขนมปังของเรากรอบอร่อยเก็บได้นานค่ะ ส่วนผสมในการทาหน้าขนมปังของเรานะคะก็จะมีน้ำพริกเผาค่ะเราใช้ฉั่วฮะเส็งนะคะสูตรทาเบเกอรี่ค่ะทำเบเกอรี่ทาขนมปังนะคะ มีขายตามร้านวัสดุอุปกรณ์เบเกอรี่ทั่วไปค่ะเนยใครจะใช้เนยแท้เนยเทียมมาการีนก็เลือกเอาตามชอบได้เลยค่ะ หมูหยอง แบบละเอียดแบบเป็นเส้นแบบนี้หมูล้วนไก่ล้วนผสมหมูไก่แล้วแต่เลือกเอาตามชอบได้เหมือนกันค่ะ แล้วก็มีขนมปังที่เราตากแดดให้แห้งดีแล้วนะคะส่วนผสมของเราพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยค่ะ พอเรานำขนมปังของเราไปตากแดดประมาณชั่วโมงกว่าๆได้นะคะแดดดีค่ะแห้งสนิทดีแล้วค่ะต้องตากให้แห้งสนิทดีก่อนนะคะ ขนมปังของเราถึงจะกรอบอร่อยกรอบนานค่ะ อันดับแรกให้ทาเนยค่ะ ทาเนยให้ทั่วดีเลยค่ะ พอเราทาเนยทั่วดีแล้ว จากนั้นทาน้ำพริกเผาค่ะ ใครชอบฉ่ำมากฉ่ำน้อยทาไปได้เลยตามชอบได้เลยนะคะ พอทาพริกเผา ทั่วดีแล้ว จากนั้นก็นำหมูหยอง มาโปะใส่ลงไป บนขนมปังของเราค่ะ มากน้อยตามชอบเหมือนกันค่ะ นี่แค่นี้ก็ได้แล้วค่ะ ง่ายๆ พอทาเสร็จเรียบร้อยโปะหมูหยองเสร็จเรียบร้อย ก็นำไปเรียงใส่ถาดที่เราจะใช้อบ เตรียมอบได้เลยค่ะ อีกทีนะคะ เนยค่ะ ใครจะใช้เนยแท้เนยเทียมหรือว่ามาการีนเลือกเอาตามชอบได้เลยค่ะ ใครจะไม่ทาเนยก่อนจะทาน้ำพริกเผาเลยก็ได้ แต่การที่เราทาเนยก็จะเพิ่มความหอมเนยอร่อยมากยิ่งขึ้นนะคะ พอทาเนยเสร็จเรียบร้อยก็ตามด้วยน้ำพริกเผาค่ะ ฉัวฮะเส็งของเราค่ะ สูตรทำเบเกอรี่ทาขนมปังค่ะ รสชาติเข้มข้นอร่อยสุดๆเลยนะคะ ฉ่ำมากฉ่ำน้อยทาไปได้เลยค่ะ ตามด้วยหมูหยอง โปะไปค่ะ โปะไปเยอะๆจะได้อร่อยนะคะ ทำกินก็น่ากินค่ะ ทำขายก็น่าซื้อค่ะ แค่นี้ก็ได้ละค่ะ นำไปเรียงใส่ถาดเตรียมอบได้เลยนะคะ พอเราทาเนย ทาพริกเผาแล้วก็โปะด้วยหมูหยองเสร็จเรียบร้อยนะคะ จากนั้นก็ไปวอร์มเตาอบค่ะ เปิดไฟบนล่าง เปิดไฟหนึ่งร้อยห้าสิบองศา วอร์มเตาก่อน สิบนาทีนะคะ วอร์มเตาให้เตาร้อนดีก่อนค่ะ เดี๋ยวเราค่อยนำไปอบนะคะ พอเราวอร์มเตาอบครบเวลา สิบนาทีนะคะ เตาอบร้อนดีแล้ว จากนั้น ให้เรานำ ขนมปังของเราเข้าไปอบค่ะ อบต่อประมาณ แปดถึงสิบ นาที หรือจนกว่า ขนมของเราจะแห้งดีนะคะ ขนมของเราก็อบครบเวลา สิบ นาทีแล้วค่ะ สุกหอมดีแล้วนะคะ แห้งดีแล้วค่ะ พอแห้งดีแล้วก็ปิดเตา ยกออกมาข้างนอกนะคะ ยกถาดออกมาข้างนอกมาพักไว้ให้เย็นค่ะ พอเย็นตัว น้ำพริกเผาก็จะแห้งดีค่ะ พอเย็นสนิท เก็บใส่กระปุกปิดฝาให้สนิท เก็บไว้ทานได้นานเป็นเดือนๆ โดยที่ไม่เน่าไม่เสียนะคะ รับรองสูตรนี้กรอบอร่อยกรอบนานแน่นอนค่ะ ลองไปทำดูค่ะ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดรูปกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแพรวด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ